เอาอีกแล้วเจอเข็มในหมู โชคดีก่อนเอาเข้าปาก วันที่ สิบห้า กันยายน เพจหมอแลบแพนด้า ได้แชร์ภาพโดยระบุข้อความว่า เดี๋ยวนี้ชักจะเจอบ่อย เข็มฉีดยาในเนื้อหมู อันนี้โชคดีที่เจอก่อนเอาเข้าปาก บางคนเข็มทิ่มเข้ากระพุ้งแก้มแล้วถึงค่อยรู้ ฝากผู้เลี้ยงหมูด้วยนะครับ ต้องมีวิธีการปฏิบัติงาน ในการควบคุมเข็มฉีดยา ที่อาจจะค้างอยู่ในตัวสัตว์ ตามแนวทางของกรมปศุสัตว์ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก ยังไงจะทานอะไรก็เช็คกันดีๆนะคะ มิฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายต่อท่านก็ได้ค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ